สวัสดีค่ะ ชื่อเจเจนะคะ ก็เจเจตอนนี้ก็คือยังเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ แล้วก็เข้าโปรแกรม Bizfit มาทั้งหมด สาม เดือนค่ะ เจเคยกินยาลดน้ำหนัก กินผลไม้มื้อเย็น อดอาหารมื้อเย็น ฉีดคาร์บอกซี่ เข้าฟิตเนส ออกกำลังกาย กินคลีน ออกกำลังกายก็คือเข้าฟิตเนสเลย แต่ว่าไม่ได้จ้างเทรนเนอร์ แต่ก็คือเข้าฟิตเนสเนี่ยก็เหมือนกับภูพักรักจำเอา แล้วก็จริงๆลดจริงๆจังๆอ่ะแค่สามเดือน ผลก็ก็ดีนะคะ คือได้เจ็ดกิโลเลย แต่ไซส์เปลี่ยนไปไซส์เดียวนะ ก็คือเปลี่ยนจากไซส์ เอ็กซ์ แอล มาเหลือประมาณสักไซส์ M เออประมาณประมาณเกือบสองไซส์ แต่ว่าแป๊บเดียวอ่ะก็คืออ้วนขึ้นเลย อืม เพราะว่าตอนที่เจออกกำลังกายอ่ะ เจอ่ะไม่ได้คุมอาหารเลย แล้วก็ไม่ได้ ก็คือมันก็จะมี cheat day อ่ะ เหมือนเหมือนที่เราเห็นกันในเน็ตทั่วไปเลย ก็คือพอออกกำลังกายเสร็จก็ต่อด้วยชาบูอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงที่น้ำหนักมันลงอ่ะ คือเราอ่ะออกเยอะ แล้วเราก็ไปกิน เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันก็จะลงระดับหนึ่ง แต่ว่าพอเราจบโปรแกรมอ่ะ เรากินเหมือนเดิม ก็คือพอพอพอ เออไม่ใช่จบโปรแกรมขอโทษค่ะ ก็คือพอเจออกกำลังกายเสร็จ หลังจากนั้นอ่ะ เจก็ขึ้นเดือนละโลเลยนะ แล้วเจก็แค่รู้สึกว่าเออสงสัยเป็นเพราะเราไม่มีเวลาออกกำลังกาย แต่ว่านะตอนนั้นอ่ะ มันก็มีจุดที่ว่าถ้าจะให้กลับไปออกก็ไม่เอา เพราะว่าพอมันเริ่มต้นมันเหนื่อยมาก ก็พอหลังจากนั้นนะคะผ่านมาประมาณเกือบปีอ่ะ ก่อนที่จะมาเจอ Bizfit ประมาณสักเดือนสองเดือนอ่ะ เจก็เลื่อน Facebook เลย เลื่อน Facebook Google เลยว่า search คำว่าการลดน้ำหนักเลย แล้วก็หาทุกวิธี แล้วก็อ่านหนังสือด้วย แล้วก็คือถึงขั้นแบบดูดูการดูดไขมันอ่ะ อยู่ประมาณเดือนกว่าๆเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเลื่อนไปทางไหนเจจะเจอแต่การดูดไขมัน แต่ว่าบังบังเอิญว่าพอเราเลื่อนเสร็จปุ๊บเราก็ดันมาเจอเพื่อนเพื่อนเจเองที่เป็นทำเคยทำงานด้วยกันเขาโพสต์รูปขาประมาณแบบสี่วันเราก็อุ้ยทำไมขาเล็กลงได้วะ คือลงนิดเดียวเองนะสำหรับสำหรับแต่สำหรับเราตอนนั้นคือเฮ้ยทำไมมันขามันลงอ่ะ จากคนที่จากขาเบียด แต่เพื่อนผอมขาเบียดจะมีร่องขา เราก็เลยติดตามเพื่อนไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจเออลงเลย ก็หลังจากลงโปรแกรมสามเดือนเจ๊ก็ลดไปทั้งหมดเจ็ดกิโลภายในระยะเวลาสามเดือน แต่ที่รู้สึกประทับใจเพิ่มขึ้นเลยหลังจากที่จบโปรแกรมก็คือ พอเจจบโปรแกรมไปแล้วอะน้ำหนักเจลดต่อเดือนละกิโล โดยที่เจไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรเยอะนะ มีบุฟเฟ่บ้าง มีอะไรบ้าง แต่ว่าลงไปเดือนละโลเลย แล้วที่สำคัญคือเหมือนเราไปทดสอบ แล้วเราก็เฮ้ยมันไม่ขึ้นเลยอะแล้วมันมีแต่น้ำหนักลงไปเรื่อยๆ ก็ลงลงต่อจนเจแบบได้น้ำหนักเหลืออยู่ห้าสิบสี่อะแล้วณณปัจจุบันเนี้ยก็คือจากห้าสิบเจ็ดเหลือห้าสิบสี่เนี่ยห้าสิบสี่มา ก็ สามปีแล้วอะอืม วันนี้รู้สึกรักตัวเองมาก แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าขอบคุณตัวเองมากที่แบบ คือตัดสินใจ เพราะวันนั้นอะ วันที่เจเจอเทรนเนอร์อะ เจอะก็บอกตัวเองว่า ก็เสียเงินไปแล้ว ถ้ามันไม่ลดคิดซะว่าเราโดนหลอกแล้วกัน ไม่เป็นไร แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราลองสิ่งใหม่ๆ เป็นอะไรที่ คือเราฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย หลักการมันใช่เลยอะ แต่ลึกๆอะเราไม่เชื่อ เพราะเรารู้สึกว่าหลักการมันเป็นไปไม่ได้ แต่รู้สึกว่า ขอบคุณตัวเองนะวันที่เราตัดสินใจว่ามันมันอาจจะได้ก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ เชื่อเชื่อแบบไม่เชื่อ ก็ก็ขอบคุณตัวเองมากกว่า แล้วก็มันมันมันประทับใจตัวเองมาเรื่อยๆอะเรื่อยๆแบบจากหุ่นน้ำหนักมาเรื่องผิว แล้วก็ได้ทุกเรื่องจาก Bizfit เลย แล้วรู้สึกว่าเออ happy มากทุกวันเนี่ย
เองสบายสบาย
พี่จะเอาขนาดไหน
อ่ะ
พี่จะเวอร์ชันไหน
อ่ะลองเวอร์ชันสุดๆดิ
ไม่ได้ว่ะ
อ่ะโอเคพร้อม
สามสี่เริ่ม
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
เอาละ